จะมารีวิว Don't Breathe ภาคสองค่ะ ใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูใน Netflix ได้เลยนะ กำลังฮิตเลย ก็จากที่ดูจนจบนะ ขอสปอยจริงๆ คือไม่สนุกเท่าภาคแรก ส่วนตัวนะ ไม่สนุกเท่าภาคแรก แต่ก็มีฉากแบบ เออลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบอ่าคุณลุงตาบอดต้องต่อสู้อะนะ กับพวกเอ่อแก๊งที่มันน่าจะเป็น ลักพาไอเอาอวัยวะภายในเด็กไปขายอะค่ะ เพิ่งดูจบสดร้อนๆเลย ก็ ประมาณนั้น แต่ตอนจบก็คือว่าลุงก็ตายนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตายจริงๆไหม เพราะลุงเขาแบบ die hard มาก เออเขาอาจจะตายจริงๆก็ได้นะคิดว่า แต่ว่าหมาของตัวร้ายอ่ะ มันมันแบบมาเลีย นิ้วตาแล้วก็นอนใกล้ๆตาตาตาบอดอ่ะ เออ ก็อาจจะเรียกลุงเรียกตาเรียกสลับกันก็แกเขาเขาแก่จริงๆอะนะ ยังไงก็ ยังอยากดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้ายังอยากดูก็ไปลองดูกันนะจ๊ะ ก็สนุกระทึกดีแต่ก็เป็นอะไรที่ดูรู้สึกแบบ มันไม่อาจจะไม่ว้าวเท่าภาคแรกอะ่ะ อืม ไปดูกันนะ